มาแล้วครับ มาว่านแหครับ บัวหวงครับ บ้านหนองแหนตำบลหนองแพอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ เงียน <laughs> ครับเทศเบิ่งครับ
บัตรร้อย
บัตรหนึ่งร้อย อันเทศมาถึง อนาคตครับ
บัตรร้อยบัตรร้อยคือบ่บ่น
<laughs> บัตรหนึ่งร้อย เอาเลย
จำมับ
อืออีพออีแม่น้ำ
ใส่คุกอย่างดี โอ้โหนะม่วนมา
อืม
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
อือ
ไปแล้วคน
เจอแล้ว
ไปแล้วถอน เข้ากับเข้าเข้าลูกเข้า
ไปแล้วครับ
นอนเฝ้านอนเฝ้า เออไปอ่ะ เอาแน่
โอ้ ไปยังว่าปานนจันทร์เดี๋ยวอุ้ย อุ้มปุ๊บกำคอได้ปลาโดเนาะกัดแขนมาสั่นกลับไปถึงยุคปึกนะ
ไปสั่นเหรอ ลอยดี
ผักบุ้งก็งามครับผู้ใดมาว่านแหอยู่นี่ ครับพวกผมสิพากันกักวังว่านแหก็สิเป็นอยู่ห้วยบ้านหนองแหนครับ
ไฟออกไฟดี
สู่มือบ่
ตอนสูบ
โอ้โห ฟองอากาศครับ
เข้านอนเข้า
ว่านไปว่านมาฟุกถึกปลาตะเพียนไง
ว่าอย่างไร
ปลาโดสีแหแล้วบ่
ครับบัตรร้อย
ร้อย เรียบร้อยดี
รากราก เล็ก
โอ้
ไฟ
โห ปากกาไง นี่อ่ะ ได้ปิ้งครับ
ไปล่ามสองตัว นี่นี่วัดร้อย มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ยวัดร้อย
<laughs> กิจารณาเบิ่งเอาเอาบ่ได้ต้มบ่ได้ตัวดอกว่าดิว่านให้เบิ่งเนี่ยเอา
พูดนะ เอ
เออ
อพูดนะ วัดร้อยอ่ะ
เออ
พูดนะทางเหยียบ
เอาเทศให้เห็นเห็นนี่ละบ่ได้ต้มบ่ได้ตัวเลย
เป็นจ่าได้เด้อ
นี่ละแม่นเห็นให้เห็นเห็นเห็นนี่ละ
เจ็ดเอาไปชิมมึงคือดอก
ฮึม หมดหมด เทศเอาไปซิบใส่ถุงห้อมเด้อ
โอ้สารพัด
สารพัดปลา
มามา
หลายปลา
แห่มา
แมน
หมูห้อมดอกวันขึ้นละ
วันห้าวไปซื้อนี่ไหม
ให้หรอก
อืม
วันสองเจ้าก็ได้ต้มท่าน ปิ้งท่าน เจอแห่แล้ว
<laughs>
เดินนำ
ปิ้งครับ โอ้นี่คือบ่ไปกินนั่นเนี่ย เถ่าทีมือซื้อ
มาปลูกอย่างดี
โอ้ เถ่าทีมซื้อ
มันล้นเหรอได้ล้นมัน
โอ้ มันเถ่าแล้ว อันนี้ต้นบักหมาวอครับ โอ้บักฮงบ่ตายก็ย้อนอยู่นี่แหละครับ ได้กินต้นบักต้นบักฮง อันนี้ต้นสำสาหรือต้นอีทึกเนี่ยเหรอ สำสาได้นอนนะ ครับ บ้านหนองแหนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ที่ทำการทำงาน ของทีมงานนะครับ อันนี้ก็ เถียงนาในตำนานครับต้นมะม่วงลุงตู่พระยี่ตู่พระยี่ตู่ขี่กากนั่นก็ตายแล้ว จักผู้ใดเงี้ยวใส่นะมันตายเบิดแล้ว <laughs> ทั้งทั้งขี่ทั้งเงี้ยวทั้งหักใส่ทันว่า <laughs> ครับ เอาไว้ครับเทสเทที่สองแน่นอน นะครับ แห่ผมไข่เดียวกันเนี่ยนะ เทสเทสครับบัตรละร้อย <laughs> อืม ผู้ใดมาลงต้องผ่านผ่านพี่ก่อนนะครับ เสียเงินร้อยหนึ่งลงได้เลยเบิดมือเบิดปีประสาทละ
ต้นที่ไก่
<laughs> นี่
ร่างไข่ ขนาดที่ต้องยับไปนี่ไปไปละบัด เจ้าบอลไเป็นจักบาทค่ามันมา
<laughs> เล่นน้ำนะครับไปเกี่ยวเข่าม้ามือเนี่ย <laughs> บอกยางหวัดเสียวแล้วเอาแล้วครับ บอลแล้ว ยังหน่อยก็เห็นบอล
ย่านเล่นน้ำดินสบาย โอ้ผักบุ้งคืองามแท้
<laughs> ยังไม่ทันหอดดูเด้อ
เห็นบ่เห็นที่ดินบ่
เดี๋ยวเบิ่งแล้วนี่กัน
เออกวกวุ่นพอดี
โอ้เลิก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 
เศร้าเนาะหาปลา
สาวสาวหยุดหยุดเลย
ไปมาหาปลาได้เบิดซิด
ตัวนั้นไฟออกคักคักแน่เก๋อยู่
สมัยตะกี้พวกผมพากันไปโดดสะพานด้วยสิครับบุ่มบั่มบุ่มบั่มบ่ย่านฮอตไม่แล้วตะกี้
ป้าแต่ว่า ถ้าเพิ่นเฮ็ดฝายขึ้นสูงกว่านี้นี่เขาท้ายด้วยเนาะ
น้ำไหลกว่านี้อีก
เออ กักน้ำได้ กักได้น่ะ
อ้อย
เฮ็ดเป็นน้ำประปาได้เซ้ยแล้วดิ
เออเฮ็ดแบบบ่เฮ็ดแบบอันปิดเปิดไหม
โห
เปิดได้ปิดได้นะ อันนั้นก็ปิดไว้แล้วก็ยกขึ้นสูงอีกหน่อย บันไดเอายุตินี่ฮะ
<laughs>
หาแย่งนะห้อง
ต้นมะม่วงตายแล้วสิฮะ
ตายแล้ว อู้ อู้
เอาอะไร
ขาวอากลากพี่น้องอู้
มันลอย
อื้อ
แย่งไง
เอ้ยเอาเบิดมือเบิดคำมันนี่ได้อีหลีตัวเนี่ย
เอาหลัก
<laughs> นะครับ บัตรละร้อยจัดการรถ
ร้อยครับวัดร้อย ถึงเลยเหรอ
<laughs>
วันวัน มากินน้อยๆมันบักนี่เลยนะวัน
ยังว่าอยู่
มากินน้อยๆอ่ะ อยากว่า
นี่ละ มึงถามกูดูไรอ่ะกูจับมึงอยู่
หาเจอเจอ ลักกินปลาก่อน
<laughs> ลักกินปลาคอน <laughs> บ่รู้ คูไว้คูไว้เบิดละเออ ผมไปเอายังมือแรงสมมุติแรงนี่เห็นบ่ผมไปเอามาไว้เอาเด้ผมเอามาประมาณเจ็ดแปดโตละ เหลือไว้สี่โต ตื่นเช้าขึ้นมาหายเนาะ
ให้กินเนี่ยครับ
<laughs> ยังว่าห้อยตินน้อยๆทำเนี่ยนะ มีการไปงัดอันยางรถพ่อมูเนี่ยบัตรโทมันบ่ได้แล้วมันบ่ใช่แล้วนก เออ
แยงแยง
แยงโคครับ
งามบ่เนี่ยเนาะ
งาม เหียนเหียนนั่นละค่อยไปลวกแซ่บ
บ่ต้องซื้อกินยากมาหากิน
เงียน ครับ
ไม่อยากกินนะข้าวแลง
อาเด้อพี่น้อง อย่าอย่าขนกันมาหลายแล้วล่ะครับ <laughs> รถกระบะมาก็พอเด้ออย่ารถหกล้อมาเด้อ หาปลาบ้านน้องแหน่ก็น่าสิโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แตกลืมลืมลืมมา <laughs> ดับแนวครับแบบนั้นนะ แต่กะช่วงนี้ก็น้ำเลิกอยู่ครับ
เอาได้
<laughs> น้ำเพิ่นขุดไว้สิบ สิบสองเมตรยี่สิบกว่าศอกเลย นี่มันลด เห็นว่ามันบกไปครึ่งนึงแม่นหรอกเนี่ย ลงอีบัก บักย่างคักเลยครับ แต่ผู้ใดอยากมาว่านแหแก้ห้อนแก้หนาว ถือเนี้ยมาจวดน้ำครับเดี๋ยวผมจะพามาว่าน <laughs> ครับผู้ใดมาว่านแหบักพริกก็มีครับผม ต้นหอมผักซีมีเบิดบักทั่วก็มีให้ตำ ฮะ ว่าแต่มีนะว่าแต่มาหาปลาครับแต่ครับพี่ก็เฮ้ย เก็บ เก็บไปกินบ้านเลย บ่มีคนแพงครับ
สองโลสามโลเพิ่นก็บ่ว่า
เมียน <laughs> เอาโลด ต้นหอมกำลังสีงามให้ร้อยต้นหอมมาก็ไงก่อนครับค่อยมานะครับ <laughs> เมียนมานี่มันใหญ่อย่าเฝ้ามาให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน เมียน ให้มันใหญ่เฝ้าเอาก่อน ครับ สวนเศรษฐกิจ นี่
เมื่อนั้นมันบ่อนตัวบักนี้เลย
กินตัวจังหวะไล่ออก
โอ้เฟียผักกินกับก้อยปลากับมีครับผักโดกครับ มาแต่ใส่บุเนี่ย คือบ่เคยเห็นเด็กเจ้า ผู้ใดอยากได้ผักข้างหน้าก็เก็บไปกินเลยครับอันนี้สงสัยเพิ่นสิโละทีมแล้วเนี่ย ครับบักทั่ว บักเขือกับมีครับ
บ่บ่บ่มีปลา
สามีเพิ่นก็ เลี้ยวแรงแล้วคนผู้เดียว <laughs>
บ่อนก็ว่า
ครับ บาน แก้ร้อนแก้หนาวครับไปใส่บ่ได้ก็มาหาเล่นน้ำ ฮึบ
ปล่อยหญ้าลงไปน้ำมัน ปลาบ่อึดบ่อยากถือแค่ก็ถือ
ปลาบืดบ่อยากเฮ็ดจั่งใดก็ถูก ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น ตามตามตัวนั้นเนาะ <laughs> ยีสกไง ไข่ไข่บางนี่ไข่ เอ้ยนี่ มีแล้ว
เอาล่างอยู่
เฮ้ย
สามสี่ตัว
เอ้ยโอ้โห
ว่าดุนเด่นนี่ ว่าน่ะ
ปลาสร้างเหยียบปลาขาว
ว่า ว่าน่ะ
นี่
ใช่ย่อยเด่น
ปลาเข็ง
ว่าน่ะสี่ห้าตัวคือเขา
เงี้ย
ขนาดเอาหญ้าลงไปน้ำ
มันมัน
ปานมืออึดครับปานมืออึด
ปลาลาย
ปานไปนี่ก็ถือ
ผักมีสีใบกะลาย ผู้ใดได้ปลาอย่างก็ปลากระแงงกะหาใบตองมาหมกใบตองก็บ่อึดครับ หมกใส่ ปลาอีตู้เล้าเด็ดบักพริกหน่วย ใส่อีกบู๊ย <laughs> ผู้ใดเอาก๋วยเตี๋ยวมากินกับมีผักเองก็ โหระพา เหลือตะคกกับสากครับ
เที่ยวเที่ยวลงไปบ่
<laughs> มะเขือเคี้ยก็มี มีครบเบิดเด้ออยู่ห้วยนะ เหลือตะคกกับสาก
พวกกากตื่นมาพร้อมผงชูรสพร้อม
<laughs> ผมชดน้ำเปล่าเออทำนั่นละมันบ่ <laughs> เสียงดัง
อย่างน้าก็ไม่เห็นนอนกินแล้ว
<laughs> เหลือตะคกกับสาก สุดยอดครับบรรยากาศแบบบ้านๆเออมาละไงไง
มาละกันนี่กิน มาละกันนี่
โอ้ ยังจะบ่ทันได้มีก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ <laughs> มาละ โอ้เบาเท่าซะแล้วแบบนี้ หาก๋วยเตี๋ยวไก่มาที่ไหนพี่น้อง มา โอ้เอาลี่ลี่อันเสียอันสร้างในเนี่ย
มันเทศอย่างมันเทศอย่าง
<laughs> โอ้มันบ่มีปลาบ่มีปลาบ่มีปลา
มันมองเทศเตี้ย
เออ
มาเทศมึงกันดอกเป็นเลย ขาวหน่อย เขาคุยลำ
มันมองมันร้องมาเตี้ย
<laughs>
นี่หอดปลาเค็งหมดเลย ถึกอยู่ด้วยล่ะวันละสามละสี่
ถืออยู่
หน่อย
กันมันว่าน่ะได้พอแล้ว
คุณ เล่นน้ำกับพ้องกันโอ้
ครับพูด
ผมสุกอะให้วุฒ <laughs> มันไปเกี่ยวเขามา
สองแค่เนาะปีหน้าก็ตาม
ฮะ
ก็ดี
เป็นยัง มาครับ
ถ่ายคลิปกันนั่นนะว่านแหบ่ได้ว่าว่านแหถ่ายคลิปแล้วก็กินนะ
โอ้โหยอดเบ็ดพี่น้อง <laughs>
เบิ่งอยู่ได้อล่ะ
เอาครับ บรรยากาศนี่ก็ค่ำแล้วครับ หกโมงแลงแล้ว ใกล้ฮอดยามแก้ยามถอนแล้ว อ่ะมันอาจจะเป็นการเทศเทศสุดท้ายพี่น้องในเบิ้งครับ
ฟ้าห้องอยู่แล้วฟ้าห้องฝนตกจะบ่ายสามโมงกว่า ฝนลิ้นฟ้าห้องเข้าบ้านแล้ว
เทศสั้นเมื่อวานแหกระดอจะเทศนี่เทศบ่เซา <laughs> วานแหไปต้ม อยู่ห้วยบ้านหนองในตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
เห็นฮอดหลาย ต้นเขาห้อง กวดต้นกับเขาห้องให้นวอนไถให้ บ่ได้กุม
ผมบ่ได้เอาแหมานำเมื่อใดผมว่างๆแล้วผมจะเอาแหเอากล้องตั้งแหวานไปเลยไปรอขอบรอบบ่อ คือมิดแท้คือมิดแท้ มันใกล้วัดมันใกล้วัด ใกล้โบสถ์ ใกล้เมรุ
ไล่สุดใกล้วัดใกล้โบสถ์
หือ อึบ อุ้ยดิบก
ยังยังบ่
ยิงยังยิงยังเลย น้องลุ้นลุ้นลุ้น เอ้ยดิดด็อกวันนึง นี่เอา ว่าบ่ได้ก็ได้คือเก่าโดนน่ะ สามสี่ตัวคือเก่า ปลากระเงง เอ้ย
อ่ะข้างเกีย
วันดีๆ บอกมาไว้เลยต้มแรงเด้อ
<laughs>
โอ้ปากแยง
บอกไงวะ
แยงไข่ถือต้นนี้แม่เนาะ
เอ้ ย ได้จากสิบตัวนี่พอเลยแกงซะหน่อไม้ส้มอ่ะ
ว้าคือเก่า สามสี่ตัวคือเก่า
นี่ก็ได้ถือกลางสองตัวอะไรแยง
เอ้ย
บัดละทำนี่ละ
เอาครับ
แม่นบ่
แม่นบาทละซ้ำนี่แหละ นะครับพี่น้องเนาะจากน้อยจากน้อยจากน้อย นะครับพี่น้องผู้ใดขี่รถอยู่ฟังคุณครับ โอ้เสียนกอบเสียนกอบครับ <laughs> โอ้ งานตลาดนะ เสียนกอบครับ เสียนกอบปะตองไก่ไง ครับ สิเป็นบรรยากาศเพียงสั้นมีแล้วครับผมพากัน หน้ายุดแล้วกลับมา วาน ปลาไปต้มแรงกันเนาะ วานสามสี่เทื่อก็ได้อยู่ นั่นแหละครับ
เสียบัตรยากเลยท่าน
<laughs> ต้องไปเสียบัตรยาก ผลงานครับ
เอาสามสี่ตัวเนี่ย
เราจะถางป้าหมูของคิดว่า
นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายกล้องแม่
บาย
<laughs> อ่าครับ